สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่คริสตัลพาเลซกับเวสต์แฮมนะครับ เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับ ผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นแม้ว่าเกมนัดล่าสุดในลีกนั้นพวกเขาจะเพิ่งกลับมาเก็บ3แต้มได้ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเบิ่งจากฟอร์มภาพรวมนั้นมองว่าก็ยัง เบิ่งคาดหวังอิหยังบ่ได้นะครับ เพราะเกมในลีก10เกมหลังสุด ในลีกนั้นเป็นการชนะ4เสมอ2และแพ้4เกมด้วยกันนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็แม้ว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มในลีก พวกเขานั้นก็ค่อนข้างเบิ่งแผ่วลงไปหลายนะครับ แต่เกมนัดล่าสุดในลีกนั้นพวกเขาก็เพิ่งจะกลับมาเก็บ3แต้มได้นะครับ มองว่าก็น่าจะช่วยเรียกความมั่นใจกลับมาในทีมได้หลายนะครับและเกมนี้เวสต์แฮมพวกเขาจะบุกมาเจอกับงานที่มองว่าก็ยังบ่ถึงกับ ยากปานใดนะครับเพราะถ้าเทียบเบิ่งจากฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงที่ผ่านมาจากทั้งฤดูกาลนะครับ ของ2ทีมนี้ กันเบิ่งว่ามองว่าทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับพวกเขาก็ถือว่า ยังเฮ็ดผลงานได้โดดเด่นกว่านะครับและเบิ่งคาดหวังได้มากกว่า ทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับ เฮ็ดให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับจะบุกมา และเก็บ3แต้มได้อีกคู่นะครับ ฟันธงกับเวสต์แฮมนะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับขอบคุณครับ